อะไรอะ
หอยอะไรนะเมื่อกี้
หอยของอุบลรัศมีร้านของอุบลรัศมีที่ขายหอยทำไมเหรอเพคะพี่
อ๋อ เห็นบอกหอยหมีหอยหมีคิดว่า
อ่ะ
คิดว่าไอ้นั่น
อะไรท่านพี่
ฮะคิดเอาเหอะ
คิดมากไปหรือเปล่าเพคะ
ไอ้หลงนี่แหละไอ้หอยหมีนี่แหละ
ไม่รู้จริงแล้วทักท้วง
ก็เหมือน หอยหมี ที่ ยามีล หัว ยังชอบกิน ชอบเกลีย กินแล้วแรงดีไม่มีด้อย หัว ชอบกินหอย แก้เพลีย
โอ้โหไปเถอะพี่หิวแล้วพี่อยากกินหอยไปเถอะลูก ไปแล้วไปแล้วจ้า
เสียใจด้วย ลุงช่วยไม่ได้ ยศลุงใหญ่ ไม่พอ รวมพงเผ่า เขาเป็นพ่อ ไม่อยากขัดคอคุยเคลียร์
เมื่อลุงจะห่างนั่งใจหาย
ลุงอยู่ไม่ได้หรอก
หากมีเรื่อง ร้ายใครเล่า
ลุงต้องไป
จะคอยจุนเจือ ช่วย เหลือเรา คงมีแต่เศร้าเน่าเสีย อุบลรัศมี นี่คือแม่ เขาคอยลังแก หาโอกาส ใครจะช่วยป้อง ช่วยปัด โถช่างอนาถจริงเนี่ย ทั้งทั้งที่รู้ อยู่ในวงล้อม ต้องทนสู้ อยู่กับฟอร์ม มาเฟีย น้อมองค์ลงกราบท่านเอ๋ยพระมห
ารดา องค์เทวีมีเมตตาเอ่ยสักเชียงแสน พระน้องน้อยสร้อยมานเป็นมิ่งขวัญไปทั่วแคว้น หมู่อมาตมาดแมนเอ่ยแสนสุขใจ
หนุ่มโฟ ลอเฟียวนี่ลองมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ยหนุ่มโฟลอเฟียวนี่ลองมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวเลยนะเนี่ยเมื่อคืนผมนอนอยู่บ้าน เมื่อคืนผมนอนอยู่บ้านเมียคงรำคาญ บอกไม่มีงานเหลือไอ้เนี่ย ถวายบังคม พะยะค่ะ
เอาสั้นๆแค่นี้เหรอ
คิดถึงจัง คิดถึงจังเลยฝ่าบาท
ไอ้กบ
พะยะค่ะ
ภารกิจที่ใช้ให้เจ้าไปทำ
สำเร็จเสร็จสิ้น
หาสาวงามต่างแคว้นมาเป็นราณีเทียบพระที่ของข้าอินทเสนณบัลลังก์ศักดิ์เชียงแสน ไปถึงไหนมาบ้างได้มากี่คน
หลายประเทศเหลือเกินเดี๋ยวให้ฝ่าบาทลองดูเลยเพราะว่าถ่ายมาสวยๆทั้งนั้น
จริงหรือเปล่าวะ
พะยะค่ะ
<laughs>
มหัดเล็กแขก เล่นดัมมี่ถึงได้โง่เลยขนาดกระเป๋ายังโดนหัวตัวเองปัญญาอ่อน ไปไกลมามากพะยะค่ะรูปนี้สวยจริงๆเห็นภาพแล้วก็ยังติดตา เกาหลี ฮีเหม็นหืน
เหม็นจริงๆเหรอ
ชื่อเขาฟาบาท
อ๋อ ชื่อเขา
ไม่ทะลึ่งอย่าทะลึ่งไม่ชอบไม่ชอบ
ชื่อพระนางอะไรนะ ย้ำอีกทีสิ
ฮีเหม็นหืน
อ๋อ
แต่ชอบไปก็เท่านั้น
ทำไมล่ะ
เขามีแฟนแล้ว
แฟนเขาชื่ออะไรล่ะ
จองแย่ฮี เขาบอกไม่กลับเห็นเขามีแฟนแล้ว
อ้าวมันมีแฟนแล้วมาให้เราดูทำไมเก็บไปเก็บไปเก็บไป
งั้นเอาคนใหม่พี่ยะค่ะ
อืม
สาวใต้
สาวใต้ คนนี้ก็สวย
ลูฟิตลอดอมาแงะ ชื่ออาจจะทำแม่งทำแม่งหน่อย
นี่ชื่อเขาเหรอ
ชื่อเขา
นี่สาวงามแต่ละคนที่กูให้มึงไปหาเนี่ย
ครับ
ชื่อแปลกๆทุกคนเลยนะ
เอแผ่นดินเขาเมืองเขา
แล้วตกลงมีคนมาแงะเขาหรือยัง
ทำท่าจะมีแล้วนะฝ่าบาทคนที่สวยอย่างนี้ไม่รอดหรอก
เหรอ
แล้วแต่มีให้เลือกหลายคนเอามาเก็บมีอีก
มีอีกเหรอ อ่าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
อันนี้ไปเหนือมาเลย สาวเหนือ
ไปถึง ถึงแคว้นเหนือเลยเหรอ
แหวนเหนือพะยะค่ะ
อื
คำปลาย น้องคำปลาย
คำแต่ปลายเหรอ
อ้าวคุยกันเองเลย
หมายถึงว่ามีแต่ชื่อคำปลายอย่างเดียวนะเหรอ
ขึ้นเหนือเนี่ยคำต้องนำหน้า
อืม
เลยชื่อคำปลาย
อ๋อ
ฝ่าบาทได้เกิดเดือนมกราหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมเหรอ
คิดไปทางนั้นเรื่อยเลย
ก็เห็นบอกว่าชื่อคำปลายคำปลายจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
แต่มีอายุ แต่ก็สวย
อายุเท่า เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปดสิบกว่าๆตอนนี้ ก็หม่อมคิดว่ามันยาวแล้วเมื่อ
อายุแปดสิบกว่า
ครับคนนี้แต่สวยนะ
จะให้เอามาเป็นเพื่อนพระมารดากูหรือไงไอ้กบฮะ
เปล่าพี่ค่ะแต่ก็สวยอยู่แล้วก็เลยถ่ายมาอย่างนั้นน่ะ พยายามหาจังเลยคนที่สวยเนี่ยแต่มันหายาก
ไปถึงไหนมาอีก
ผมก็เลยลองเปิดสมุดหน้าเหลืองดูดูที่ว่าที่ไหนในประเทศไทยของเราเนี่ยพอที่จะไปได้มั่ง
เดี๋ยวไอ้กบ
ครับ
สมุดหน้าเหลืองเนี่ยเขาหาแต่เบอร์โทรศัพท์
เอาแต่ผมก็เจอจนได้
เจอจนได้
ครับ
เจอเบอร์ใครล่ะ
เจออำเภอท่าใหม่เขียนท่าใหม่ผมลองไปเลย
อืม
เห็นชื่ออำเภอก็น่าสนใจแล้ว
อืม
ท่าใหม่
อืม
ก็เลยพยายามดูที่ท่าใหม่ดูที่ว่าจะเจอสาวงามที่จังไรคู่ควรกับฝ่าบาทหรือไม่แต่ก็ไม่มี
มึงใช้คำผิดแล้วต้องบอกว่าเจอสาวงามที่วิไลคู่ควรกับฝ่าบาทหรือไม่
ประธานอภัยผิดไปแล้วทุกควรอยู่ก็หม่อมเลยไปเขมร
สมควรตาย
อย่าเพิ่งตายไปไหนแล้วผมยังไม่ยอมตายง่ายๆหรอกต้องรอวันขัดตะเลิกมันได้สองต่อ
ไปถึงเขมรมาเลยเหรอ
คนนี้เขมรเลย
โอ้โหงดงามเหลือเกินเขาชื่ออะไรเนี่ย
เหงียนด่องลึก
ชื่อไม่น่าฟังเลย
เอ๊ะเขาชื่ออย่างนั้นผมไปตั้งให้เขาที่ไหนล่ะ
งึกดองเหรียญเหรอ
เหงียนด่องลึก
เหงียนดองลึก
สวยแน่คนนี้สวยแน่ผมเห็นปราดแรกนี่นะ
อือฮึ
พูดภาษาเขาได้คำเลย
พูดว่า
เงียนปรัด
มันแปลว่าอะไร
ต้องให้แปลเหรือฝ่าบาท
ไม่เอาว่าคงพูดจากันไม่รู้เรื่องสาวเขมร
งั้น
มีอีกไหมเนี่ย
เหลืออีกคนเดียวแล้วนะ ไอ้กบก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว
เดี๋ยวไอ้กบ
ครับ
กูเห็นกี่คนกี่คนมึงก็หยิบมารูปเดิมรูปเดียวเนี่ย ฮะ
อะไร
มึงมีมารูปเดียวเนี่ยมึงเอามาให้กูดูกี่คนแล้วเนี่ย
เอ๊ะก็ติ๊งตังไม่เป็นเลยไงลิเกมันเรื่องสมมุติมันติ๊งตังเดี๋ยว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 หงายเงือบ นี่ บ้านไกลเรือนเคียงพะยาค่าฝ่าบาท
ขอดูให้ชัดหน่อย เฮ้ยกบ กูชอบ
ยกให้
ขอบใจ มึงเป็นพ่อเขาเหรอ
เอาก็ขอลูกก็ยกให้แต่ขอตัวจริงก็ต้องคุยกับทางนู้นก่อน
เขาชื่ออะไรเป็นใคร
พระหลานหลวงเรวดีพะยะค่ะ
พระหลานหลวงเรวดี ก็ต้องมีเชื้อเจ้าสิ
พะยะค่ะ
เขาเป็นหลานสาวของใคร
ขององค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์พระพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อ เป็นแคว้นที่ติดต่อกับแผ่นดินของเรา ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ไปเตรียมสารมา กูจะลงลายสือสู่ขอพระหลานหลวงเรวดี ท่านแม่
ว่ายังไงลูก
ลองทอดพระเนตรสิพะยะค่ะ เป็นยังไงบ้างสิริโฉมของนาง
งามมากลูก
พระน้อง ลองดูสิ ถูกใจเจ้าไหม
สวยมากเพคะ
หายไปนาน โอ้โหกลับมาอีกทีสวยๆเพิ่มขึ้นมาเยอะเลย <laughs> โอ้ยดียังปากเขียวอยู่เหมือนเดิมมึงแดกกล้วยดิบไปไง
ไอ้กบ
พระยาค่ะฝ่าบาท
นำพระบรมฉายาลักษณ์ของเรวดี เก็บไว้ที่ห้องของข้าพเจ้า
พระยาค่ะ
เอาสุพระราชสารมา เราจะเขียน
นำสุพราชสาร นี่หมายความว่าไอ้กบ ต้องเดินทางอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็ใช่ไงหรือมึงมีปัญหาอะไร
ไม่มีหรอกไม่คิดจะให้พักกันมั่งเลยไงเนี่ย
ก็นั่งพักนี่พอสมควรอยู่แล้วนี่
โอ้โหเป็นเจ้านี่ไปกันไม่เป็นเลยหรือไงใช้แต่ไอ้กบไอ้กบเปลี่ยนเรื่องดีไหมเนี่ย
เอาทำ ทำไมนี่กูเป็นเจ้านายมึงใช้มึงมึงเป็นลูกน้องนี่กูใช้มึงไม่ได้เหรอ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเอ๊ะนานๆกลับมาถึงบ้านถึงเมืองเนี่ยผมก็หม่อมเนี่ยไปเนี่ยกี่เดือนแล้วฝ่าบาทกว่าจะกลับมาเมืองเนี่ยทีเออ คิดถึงมองคิดถึงเมียก็อยากไปหามั่ง
ไอ้กบ ไอ้กบ
ครับ
กูให้มึงพักจากคณะกูไปเจ็ดปีเนี่ย นะ
<laughs>
มึงยังพักไม่พออีกเหรอ
เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นอีกแล้ว
<laughs>
นำสุพระราชสารตามมา
นี่มึงเอาซากศพมาเป็นทหารกูด้วยเหรอ
เดี๋ยว พยาคามไม่ได้หามาง่ายๆในคนเนี้ย ต้องไปงมหอยมันติดกระมังหอยมันไม่รู้จักกันไงก็ไม่รู้ เรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ
เตรียมเขียน
ครับ
ถึงองค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์
เออเดี๋ยวขอเดชะถึงเขียนไงเว้ยลืม ไปต่างประเทศแล้วเพลินกับภาษาอื่นนะเจ้
มึงสอบได้หรือว่ามึงเอาเงินยัดเนี่ยเข้ามาทหารเนี่ยฮะหรือมีใครไปบอกมึงว่าซื้อตำแหน่งให้มึงได้เนี่ยมึงจ่ายเงินเขาปะเนี่ย
แล้วจะมาพูดทำไมให้อายสาวเขานั่งกันหน้าแหลมๆอยู่เนี่ย ถึงเขียนไง
เขียนอย่างนี้
ฝ่าบาทเองเลยไง
อย่างนี้
ว่า
เอาหูมา
ครับ
นั่นน่ะถ้ามึงเขียนไม่ได้ก็วาดเอา
หอหีบสระอีบอใบไม้ใช่ถึงหรือไม่ใช่ฝ่าบาท
ไม่เติมศพไปด้วยได้เป็นหีบศพไปเลยล่ะ
พะยะค่ะ
ถึงกษัตริย์ธรรมาทิตย์
โอ้โหปากกาก็ไม่ติดพูดใส่สารได้เลยไหมเนี่ย
ไหนปากกามึง
นี่ครับ จากเกาหลีเลยนะเนี่ยฝ่าบาท
นี่ปากกาที่เขียนหนังสือมึงเหรอ
พระองค์จับ จับอย่างนั้นก็หม่อมนึกถึงอะไรก็ไม่รู้
นี่รูปร่างน่ารักมาก
พะยะค่ะ
อืมเหมือน
งั้นกระหม่อมถวายได้ให้กับ ชอบเปล่าเห็นมองจังเลย ประทานอภัยพะยะค่ะกบล้อเล่น
เอา ถึงกษัตริย์ธรรมาทิตย์
ถึงกษัตริย์ธรรมาทิตย์
ข้าพเจ้าอินทเสน
ข้าพเจ้าอินทเสน
กษัตริย์ณศักดิ์เชียงแสน
กษัตริย์นจักรเชียงแสน
ปรารถนาเรวดี
ปรารถนาเลวดี
มาเป็นราณีของข้าพเจ้า
มาเป็นราณีของข้าพเจ้า
ให้ก็เอา
ให้ก็เอา
ไม่ให้ก็เอา
ไม่ให้ก็เอา
แต่ถ้าไม่ให้
แต่ถ้าไม่ให้
แผ่นดินท่านกับข้า
แผ่นดินท่านกับข้า
ต้องได้เล่นสงครามกันในไม่ช้าแน่
ต้องได้เล่นสงครามกันในไม่ช้าแน่
จากข้าพเจ้าอินทเสน
จากข้าพเจ้าอินทเสน
ประทับตา ไอ้ก๊อบ
เพียค่ะ
นี่มึงเอาอะไรมาประทับตาเนี่ย
หมูไง
เกาหลีเนี่ยเขามีเสือทองคำ
เกาหลีเสือคำ
จีนเขามีมังกรทอง
แล้วไง
นี่อินทเสนนศักดิ์เชียงแสน
ครับ
มึงเอาหมูน้อยมาเป็นตราประทับลายสือกูเหรอ
กินได้ไหมมังกรเสือเสือเนี่ยก็แหมกินตัวเบลอเบล่ากินหน่อยได้หน่อยเนี่ยหมูเนี่ยกินได้ทั้งตัว เรื่องเป้าเนี่ย
ตกลงนี่ ตราสัญลักษณ์ประทับส่วนพระองค์ของอินทเสนใช่ไหม
พระเจ้าค่ะก็หม่อมเปลี่ยนไอ้เก่าใช้อันนี้เห็นมันน่ารักดี
รีบไปแล้วก็รีบมา เสด็จแม่
จ้ะ
เสด็จเข้าพักเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
คุยกับใคร
ค่ำคืนผมยืนเดียวดายเล่นลิเกแนบกายอุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนและดาวติดตามตัวเราและทุกราตรีการเป็นกอลิเกอดทนหากินกับผู้คนพิทักษ์ถิ่นแดนไทยกี่คนแล้วจะมาเข้าใจผมจะทำเพื่อใครถ้าไม่ทำเพื่อคุณ วันนั้นผมไปเข้าป่าผมไปเจอม้าผมไปเจอแพะ ม้ามาร้องฮีฮีแพะแล้วมาร้องแบะแบะทั้งม้าทั้งแพะร้องฮีแบะฮีแบะ วันนั้นผมไปเข้าป่าผมไปเจอแพะผมไปเจอม้า แพะก็ร้องแบะแบะ ม้าก็ร้องฮีฮีทั้งแพะทั้งม้าร้องแบะฮีแบะฮี วันนั้นผมไปเข้าป่าผมไปเจอม้าผมไปเจอหมา
โอ้โห
ม้ามันร้องฮี หมามันร้องโบทั้งม้าทั้งหมามันร้อง
อะไรวะ
ช่างมันจะร้องอะไรก็ไปแล้ว อุดมสมบูรณ์ ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ในน้ำมีปลาในนามีข้าว น้ำใสไฟสว่างทางดีกะหรี่ต้องถูกอย่างแน่นอน
มึงรู้ได้ไง
พี่รู้ วิวสัมผัสได้ ไปบอก ทหารข้างในว่าราชทูตแห่งศักดิ์เชียงแสนมาทำให้มาตรฐานพี่จะได้ดูมีคุณค่ารู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
และล่มเมื่อเมื่อไหร่จะหุบ
อ้าวหุบแม่งตอนนี้เลยก็ได้
ปัญญาอ่อน เดี๋ยวหงายเงือบ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
พี่จะยืนสวยอยู่ตรงนี้
ไม่ทักไม่ทายอะไรกันเลยเหรอ
เห็นใจเธอว่ามาแต่เช้า
ทำไมล่ะ
ทำไมตาดำอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย บ่งบอกให้รู้ว่าผมไม่ใช่คนตาขาวไง
หากันเข้าไป
รออยู่ตรงนี้แป๊บ
ไม่ไปไหน
เดี๋ยวผมมา อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ
ฉันชอบขึ้นลิฟต์
อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบฉันชอบปลาช่อนฉันชอบปลาสุกฉันชอบปลาดุก
ฉันชอบปลาดิบ
อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบฉันชอบรูดกรผมชอบรูดการ์ดฉันชอบรูดบัตร
ฉันชอบรูดซีบเฮ้ย เป็นใครกันเนี่ยมาชวนให้เคลิ้ม เป็นใครกันเนี่ยฮะ
เป็นราชทูต
เป็นราชทูต ต้องการอะไร
สวัสดีครับ ทหารตำรวจต้องทำแบบนี้
ทำไม
ถ้าทำแบบนี้มันจะไม่ถนัด
ปัญญาอ่อนเข้าไป
ผมมาบอกว่าตอนนี้มีราชทูตมาขอเข้าเฝ้าครับ
อนุญาตให้ขึ้นเฝ้าได้
รอสักครู่
ไอ้นั่นเขาเข้าไปหลับเมื่อไปนานจัง
ยังไม่รับ เชิญ
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้ว
เคลียร์แล้ว
เลียเรียบร้อยแล้ว
จะได้สบายใจ นั่งลอยหน้ากันเป็นลำตัดแม่ประยูนใช่ไหม คนไหน คือองค์กษัตริย์ธรรมาทิตย์
เฮ้ยพี่นี่เจ้าทำไมไม่นั่งคุยเขาล่ะ
อ้าวโอ้โห
ไม่น่ามาด้วยกันเลย
นั่งคุยที่เขาเป็นเจ้าอะ
มันก็ต้องดูมาตรฐานหน้าเกรงกลัวไว้ก่อน
ยังไงราชทูต
เดี๋ยวกลับเมืองก่อน
เดินทางมาไกลต้องใส่แพมเพิร์สเลยเหรอ
ไม่ได้เพื่อความปลอดภัยของเรา ถวายบังคมพระข้าฝ่าบาท
ข้านี่แหละธรรมาทิตย์
พะยะค่ะ กระหม่อมไอ้กบเป็นทหารของพระองค์ท่านอินทเสน นำสุพระราชสารตา มาส่งพระพุทธเจ้าข้า
จากอินเตอร์เซนเหรอ
ว่าอย่างไรพี่เจ้าค่ะ
ขอเตือนไว้ก่อนนะ จะคิดจะอ่าน จะตอบจะขีดจะเขียนอะไร พูดเพียงก้าวเดียว แค่พระองค์ท่านอินทเสนเสด็จมาแผ่นดินนี้ ก็จะลาบไปหน้ากอง เตือนไว้ก่อน
ขนาดนั้นเชียวหรือ
อ่านเถอะพี่ค่ะ
เตือนนะ
โอ้
เตือนถ้าไม่รักไม่เตือน จะขีดจะเขียนอะไรนึกดูให้ดี พอเพียงก้าวแรก ของพระองค์ท่านอินทเสนแผ่นดินของท่านก็จะลาบไปหน้ากอง
จะขู่กันไปถึงไหนเนี่ยโอ้โ
เตือนไว้ก่อนนะ
เอ้ย
ห
ยังไม่ทันอ่านเลย
จะคิดจะอ่านจะขีดจะเขียนต้องมีสติ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็เพียงก้าวเดียว โอ้
อ้าว
ยกูละอายเขาจังเลยหมากับมันเนี่ย พะยะค่ะ
ยิ่งใหญ่เหลือเกินนะเจ้านายเจ้าเนี่ย
ว่าอย่างไรพี่ยังอ่ะ
มันอาจนะ อินทเสนส่งสารมาถึง อยากจะได้เรวดี ไปเป็นคู่ครอง ให้ก็เอา ไม่ให้ก็เอาถ้าไม่ให้สงครามเกิด
ขอเดชะพระยาเหตุการณ์นี้ ก็หม่อมขอแก้ไขเองพระยา
จะตัดสินพระทัยยังไง ก็สุดแล้วแต่เจ้าเถิดสุริยนต์
พระยา ทหาร
รับด้วยเก้าพี่ก่อน
ส่งเสด็จ
ตาไม่เป็นมิตรเธอเลย
อินทเสน
ไงวะ
ต้องการตัวเร็วดีอย่างนั้น
ใจเย็น
ทหาร
รับด้วยเก้าพระเจ้าค่ะ
จับตัวราชทูตเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
เราจะตอบสารกลับไป
ไป
นายของมัน
นั่งลง
อะไรอะ
นั่งลงดิ
ไป ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ ไอ้หวัง ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ ไอ้หวัง
อะไรอ่ะ
ไปลามาไหว้ ประเพณีไทยชาวพุทธ มึงไม่น่าพลาด ทำกับราชทูต หรือคุณวุฒิ ขาดวิน หรือคุณวุฒิ ขาดวิน นกไม่มีขนเฮ้ยคนไม่มีเพื่อน ไม่มีใครเตือนใครตัก และน่าสงสาร พระทรงศักดิ์ ให้องค์คลักษ์ มาหมิ่น ลาแล้วครับ ต้องกราบลา ไปแล้ว ไอ้นา ส่งติง
เฮ้ย ไอ้ราชทูต
สงครามที่ยาวนานที่สุด เคยมีคนกล่าวขานก็เลยว่า มันเกิดขึ้นที่ยารูซาเล็ม
รู้ได้ไง
แต่สงครามที่กำลังจะเกิดมันจะเหมือนกับทรอยที่ไปชิงตัวเจ้าหญิงที่ชื่อว่าเฮเลน แต่สงครามครั้งนี้พวกมึงเป็นคนที่ชักดาบ จงจำไว้เถิดว่ามันจะง่ายยิ่งกว่าพลิกฝ่ามือ
<laughs> กูจะรอการกลับมาของพวกมึง
จงจำไว้เถิด
ข้าพระเจ้าเฝ้ารอ เออเอยก็ไม่มาเหตุไฉนใหญ่ลาชาเออเอยจนป่านี้ คอยไอ้กบไปสู่ขอเออเอยเรวดีมาเป็นคู่เทียบพี่เออเอย อินทเสน
โอ้ยเข็มอะไรก็ไม่รู้มันฆ่าเชื้อหรือเปล่าก็ไม่รู้ประคองหน่อยเด้
ไปเร็วๆถึงแล้วเนี่ย
ไอ้กบถวายพระโคมพระองค์ท่านอินทเสนพระยาค่ะ
เป็นอะไรกบ
ครับตึงครับตึงเล็กๆถึงปานกลางฝ่าบาท
เป็นอะไรตึงเมื่อยเหรอ
เปล่าพระยาค่ะไม่ได้เดินไปไปเรือหางยาวถ้าเดินไปถึงจะเมื่อยอารมณ์ไม่ดีอยู่นะ
เป็นอะไรลมไม่ดี
อ๋อก็เอากระหม่อมไปส่งสารแล้วเขาก็ตอบสารมาบนแผ่นหลังของไอ้กบเพียงฝ่าบาท ทอดพระเนตรเอาเองเลย เนี่ย ตึงไปหมดแล้ว